สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับดู เด็กน้อยมันไม่เคยได้ฟังเสียงท่อ วันนี้ให้นั่งซ้ายครับ เฮ้ยมึงเนี่ยเมียเขาเป็นหยัง
เมื่อไหร่แนม แนมท้อแนมท้อ
วันนี้เด็กหน่อยคือแนมน่ารักแต่วะเฮ้ย คือน่ารักเธอวันนี้
คนเทานึง
นี่เราจะไปขายมันครับโอ้โห ตอนนี้ก็อยู่บนถนน24วันนี้ขับให้เด็กน้อยนั่งครับดูเขาฟังเสียงมันเป็นยังไงมั่งบรรยากาศข้างซ้าย
มันเท่
ฮะ
มันเท่
มันเท่ นนี่เด็กน้อยน่ารักกันเลยวะ
มันเท่ครับมันเท่
พาเด็กน้อยไปเที่ยวโรงแป้งครับ แต่ โอ้ฝนตกฝนตก เท่ไหม
เท่เท่ คนอะเท่
เฮ้ย มีคนขับรถให้นั่งแล้วชอบใจ เดี๋ยวลงไปดูมันข้างล่างครับว่าเยอะแค่ไหน ลงได้ป่ะ
ลงเลยเนาะ
ลงทำอะไร
เก็บภาพเก็บภาพ
โอ้ โห ถ้าได้แบบนี้สัก ฝนตกมันเยอะครับ มันขาดวะนาย เสียงท่อไม่ค่อยลั่นเลยครับเหมือนท่อขาดเลย เหมือนมันตันๆยังไงไม่รู้ครับ มันขาด เนี่ยผมเสียวแต่ท้ายระเบิดครับนี่ ฝั่งนกแก้วมันอ้า น่าจะไม่ระเบิด เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหลัง โอ้ อีหยังอันนี้หยังนั่น ดูมันลงมาทำอะไร ลงทำอะไร ได้แบบนี้สัก3 เที่ยวมันจะดีนะ โอ้ท่านี้สวยครับ โอ้สายยุน สายยุนไปเลยครับ ไป ฝนตกด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปขายที่โรงแป้งนะครับ ซื้อบายท่านใดเจอก็ทักได้ครับ ฝนตกเฉยเลย
จวด
อะไร อะไรจวด
ไปดู
ไปเดินทางครับ ย้อนแสงฝนตก ชิวเลยวะ เด็กน้อยชิวมากเลยครับ
สุด
พาเด็กน้อยไปเที่ยวโรงงานปีละครั้ง นางอ้อยว่าพาพี่ไปนะ
ไปก่อน
ไอ้เย่ๆบอกไปนะ ย่านยังหัวอยู่หรอหลังย่านนี่เป็นยังไงอยู่ทับหลายเสียนอยู่ยังไง เสียงเทอร์โบไอ้นั่นปิ้วลืมเบรกมือลงเลย
โอ้
ไอ้นั้นปิ้วอย่างแรงเลย โอ้ฝนตกครับ ทำไมจะโรงงานแห้งมาโทษปะไหน
เดี๋ยว
มองไปมืดฟังหนุนเนาะ มีคนขับรถไอเคชิวเลยเนาะ
โอ้ย
นะ
นี่จะขับให้เขานั่งเล่นโทรศัพท์
แน่นอน ขับรถเล่นโทรศัพท์บ่ได้ได้ตาลาย ตอนเย็นคงไม่มีฉลาม ถ้าฉลามมาเนี่ยผมว่าหมดแน่นอน300 <laughs> ภาษีก็ขาดได้ฟ้าใสนี่ ภาษีขาดกันฝุ่นยืดถือแน่นอน ไข่วะ
ผู้ใหญ่อยู่เด้
<laughs> ผู้ใหญ่อยู่ลำหาด มาจากเขมรแน่นอนเลยไม่ต้อง อาถรรพ์ใครเปิดไฟใส่นี่ยางแตกเลย อ่ะก็เดี๋ยวไปถึงโรงงานจะถ่ายให้ชมอีกรอบนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ